สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอบล็อกไฟฟ้าถอดล้อนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ DCA นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นขนาด 6 หุนนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องน้ำหนักจะประมาณ 3-4 กิโลกรัมได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างหนักนิดหน่อยนะฮะ ก็เลยจะมีมือจับมาให้นะครับผม ส่วนลูกบล็อกที่แถมมานะครับ จะเป็นเบอร์ 32 ขนาด 6 หุนนะครับผม ซึ่งถ้าลูกค้าต้องการใช้เบอร์อื่นก็สามารถซื้อลูกบล็อกมาเปลี่ยนได้นะฮะ ส่วนสเปคเครื่องนะครับผม ตัวนี้จะมาที่กำลังไฟ 620 วัตต์นะครับ ที่ 1,600 รอบครับผม สินค้าชิ้นนี้ก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นเกรดอย่างสูงด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ ก็คือจะมีสวิตช์เป็นรูปตัว R กับตัว F บอกอยู่นะฮะ ถ้าเรากดที่ตัว R นะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนไปทางขวานะครับ ถ้าตัว F ก็จะหมุนไปทางซ้ายนะฮะ สายไฟที่ให้มานะครับ ก็เส้นค่อนข้างใหญ่นะฮะ ก็จะยาวอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ซึ่งใช้งานสะดวกสบายเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องการรับประกันนะครับ เราจะรับประกันให้ 6 เดือนนะครับผม ซึ่งตลอด 6 เดือนนี้จะฟรีค่าแรงช่างนะฮะ แต่ว่าคุณลูกค้าต้องเสียค่าอะไหล่ตามจริงนะครับผม ส่วนเรื่องราคานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 2,990 บาทครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อโดยการแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม